เมื่อผมเอา skin สกิลโอไรออนอันใหม่ไปลง rank 4-4จนเก็บ ACE จะโหดจะเวอร์จะมันสักแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคนะคนดูวันนี้เราก็จะมาสุ่ม skin สกิลโลหิตแห่งเงานะครับ ซึ่งเอาตัวมันก็เข้ามานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งว่างมาสุ่มเพราะช่วงที่ผมมีสอบไงนี่ถ้าเขาเรียกว่าต้นฉบับก็เป็นสีแดง อันนี้ก็เป็นสีทอง เชี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะเป็นวงกลมแบบสีทองอ่ะ แล้วก็นี่มาเป็นมีแบบชุดมาด้วยไปเลื่อนเลย เนี่ยละชุดนี้ก็ยังไม่มีอ่ะชุดนี้แหละ มันจะเป็นการสุ่มแบบนี้นะ6 ครั้งแต่ผมมีอยู่แล้ว2คุณดูว่าผมจะเอาแบบจะเหมาหมดตู้ปะผมว่าไม่หรอกมั้ง กลับมาทั้งทีอ่ะต้องจัดของดีแล้วปะไปเริ่มมาดูกันว่าผมจะหมดกี่เพชรหมดตู้หรือเปล่าลุย อุ้ย มาถึงก็ได้ชุดเลย เฮ้ยมันเกินไปปะเนี่ย ใช่ เกมหลอกให้ผมแบบดีใจตายใจหรือเปล่าอุ้ยออกกระเป๋า อุ้ย เอาแต่ของรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โหได้ตัวละครมีแล้วดิ ปั๊บ เริ่มแกว่งๆว่ะคนดูเริ่มแกว่งๆเริ่มแกว่งๆนะ โอ้ย โอ้โหเหมาหมดตู้ฮะโอ้โห ไปเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมดิผมจะไปกด4-4ดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคนดูไป let's go
First blood.
ก็ต้องช่วยผมนะ
Triple kill.
ได้อยู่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  ปืนอยู่นี่เพื่อนปืนอยู่นี่ครับ ไม่ตาย เราสอง
Double kill.
เราสาม เอ็ดปะ เอาดีๆ
ตึงเกิน
โอ้ยโอ้ย
โอ้คือตึงเที่ย
เพื่อนบอกตึงเกินเพื่อนบอกตึงเกินคนดู
หัวหมดเลย
จริงโดนนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง
เดี๋ยวผมจะเป็นตัวนี้
พลาดว่ะ ยิงไม่ล้ม
เหี้ยพี่เป็นเหมือนตี้เลย
โดนนะ
เออขอถอยไอ้เหี้ยไม่ลงเลยก็ว่าได้
โอ้โหโดนชาร์จ โดนซ้ำอะไรงี้
First blood.
โอ้โหมาชิดผมตอนไหนวะ
พี่ผมเห็นแต่ข้างหน้า
โอ้โหจบเลย
ข้างหน้าผมเลยลูกพี่สองตัว
เจ็บสองอ่ะ
สองตัว
ล่วง โอ้เจ็บจัดอ่ะ
ผมไม่นิ่ง
First blood.
จบเลยคนดู ปาดเจอเบิ่ม อุ้ยโอ้โห อุ้ยสวย
Triple kill.
สวย เจ็บเหมือนกัน
ไหว ผมรู้ว่าพี่ไหวพี่พันยาม อุ้ยเหี้ยพอแสดง
โอ้ยวงมาทางเราไหวชิวยังไงก็ชิวแบบเนี้ยผมไว้ใจเพื่อน มาดิไอวอลเยอะด้วยดิ
ผ่านมา ไป
มาดินี่ไงทีมผมเก็บกันไปคนละเอ็ดสองคน
ไอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห สไนคมจัด
สุดว่ะสุดว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็ชมไม่เลิกเลยนะเบอร์สี่เนี่ย
เป็นไงไอ้สองคนเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ยสไนอย่างคมเลยสัตว์
ดูมันพูด เฮ้ย
ไม่ใช่ละพี่เป็นไง
เหี้ย ชมงี้เขินตายดิน้อง
ไหนผมดู
First blood.
ว้า อ้าวอ้าว What ทำไมสามนัดไม่ตาย สวยเพื่อน
Double kill.
ชิวแล้วอย่างงี้ชิวแล้ว
เฮ้ย
Triple kill.
โดน
สวย ผมเอง
สวย
ไอ้ตึง
เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ดี